สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม แม่คลิปที่แล้วก็คลิปส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับทุกคน เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู แล้วก็คนที่ยังไม่ได้เข้ามาดู ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม แล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ตัวเองพยายามอยู่นะครับผม ก็โอเค มาเข้าเรื่องของ Project Zomboid กันเลยดีกว่าครับ วันนี้ครับผมกะว่าจะไป กาลาด ผมจำได้ว่า ผมเคยผ่านกาลาดอยู่ครับ ตอนคลิปประมาณ หนึ่ง สอง สาม นี่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ก็เดี๋ยวจะไปนะ เพราะว่า ต้องการ อุปกรณ์ในการซ่อมรถครับ จำเป็นมากตอนนี้ คือ ผมเหลือรถแค่คันเดียวแล้วอะแล้วก็ อยากได้ที่ชาร์จแบตเตอรี่มากครับ อยากได้มากๆ มาเดี๋ยวเราไปดูรถด้วยกันเลยดีกว่าครับ ฮึบนี่ชุดแบบสบายๆครับ แม่ ฮึบ คือแต่งเต็มมาโดยตลอดนะ แต่งแบบสบายๆบ้าง <laughs> มาเรามาดูรถคันใหม่เลยดีกว่า ดูแบบละเอียดซะหน่อยว่า สภาพเป็นยังไงบ้าง แต่โดยรวมมองภายนอกอ่ะมันดีนะครับ ยกเว้นกระจกที่ผมไปพังมันแตกนะ แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> แดงเถือกเลย บ้าเลย ก็สภาพรถครับ ค่อนข้างที่จะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้สภาพเครื่องดีมาก แปดสิบสี่ ครับ เอ่อ มีโช้คหลังที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยรวมแล้วครับ ผมว่ารถคันนี้ยัง โอ้โห ผมว่าเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเป็นรถที่ดีอยู่นะ แต่ก็ อย่าคิดว่ามันจะดีตลอดไปครับ ผมว่าจะไปหาอะไหล่มันมาเพิ่มเอาไว้ ซื้อ คือผมจะสแปร์อะไหล่มันเอาไว้อะอย่างน้อยๆครับ ก็ ถ้าอะไรพังมันก็ยัง เปลี่ยนได้ นะครับ สำคัญสำคัญคือเครื่องกับยางครับ เบรกโช้คอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะพังยากครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบไปลุยออฟโรดกับศพซอมบี้อะไรเงี้ย <laughs> แม่ ไล่เติมลมยางให้หมดครับ เพราะว่าการที่ทำให้ยางอ่อนเนี่ยมันไม่ดีเหมือนกันนะ มันทำให้ยางเสียไวครับ เราต้องเติมให้พอดีฮะ โอเค อ่ะ โดยรวมว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะรถคันนี้ แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งครับ รถคันนี้บรรทุกได้โคตรเยอะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อ่ะ โคตรดีฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปแต่งตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะลุยกาลาดกันฮะ อ่ะโอเคครับทุกคน มาอาวุธผมครบมือละ แล้วก็กระสุนปืนนี้ก็ต้องโคตรประหยัดแล้วครับ ใช้ซูริซูไล่ไม่ได้แล้ว เออว่ะก่อนไป ผมลืมเลย ยังไม่ได้ไปเช็คไอ้ generator เลยครับ เดี๋ยวดูซิสภาพ เชื้อเพลิง แปดสิบสอง ครับ สถานะเครื่องก็น่าจะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเค จะน่าจะทำไมล่ะ มันก็บอกอยู่แล้วว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ <laughs> แม่มึนงงตั้งแต่ต้นปีเลยนะ <laughs> ฮึบ อ่า ไม่น่าจะมีซอมบี้หรอกมั้ง ต่อให้มีไงเราก็สู้ได้ครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาบอกว่าน้ำหนักมันมีผลยังไงบ้าง ก็ขอบคุณจริงๆครับ คือผมไม่รู้จริงๆนะว่าไอ้น้ำหนักเนี่ยมันมีผลอะไรบ้าง ผมรู้แค่ว่าถ้าอ้วนอ่ะ มันส่งแต่ผลเสียอย่างเดียวครับ คือต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับ เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆ คือเล่นเกมนี้ด้วยความที่แบบว่าไม่รู้จริงๆอะ <laughs> ในบางเรื่องนะนะ เออว่าทุกคนผมลืมบอก Project Zomboid ครับ อัปเดต map ใหม่มา ซึ่งมันอยู่ไกลกับเมืองที่ผมอยู่มากครับ พอดีผมไปดู map ของ Project Zomboid เอาไว้นะ เพราะว่าบางทีผมก็รู้สึกว่า เออ ตำแหน่งไหนมันสำคัญสำคัญบ้างก็ไปดูแบบคร่าวๆครับ แล้วก็ไปเลื่อนๆดูแล้วแบบ เอ๊ะ ไอ้เมืองนี้ไม่เคยเห็นแฮะ ทำไมมันแปลกๆตาจัง ก็แบบ เอ้ย แบบใหม่นี่ว่า อูแต่แม่งอยู่โคตรไกลเลยครับ เดี๋ยว ถ้าอะไรมันพร้อมกว่านี้ผมจะลอง โอ้โห ซอมบี้มันจะเดินเข้ารถเดี๋ยวเลยเว้ย คือผมจะลองแบบขี่รถออกไปเลยนะ เตรียมตัวให้พร้อมครับ แล้วก็ลุย ซอมบี้เยอะมากอ่ะ คือมันแม่งจะวิ่งเข้าใส่รถอย่างเดียวเลยอ่ะ พยายามหักหลบแล้วนะ คือกระโปรงหน้าเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเลยอะ สนใจแค่เครื่องอย่างเดียวเลย แม่งเอ๋ย พยายามจะหลบแล้วนะ คือเราชน มันส่งผลเสียกับรถแน่ถ้าชนอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ลึกมัน มันก็เลือกไม่ได้อยู่ดี มันต้องชนฮะ <laughs> ไม่ได้จริงๆ ต้องชน ต้องชน ถ้าหลบมากๆ เดี๋ยวไปชนต้นไม้เหมือนรอบนั้นนี่ โอ้ ไม่คุ้ม <laughs> ไหน น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ เพราะว่าโรงงานนรกนี่ไง พอดีเลย เราต้องเจอป้าย stop ก่อน <laughs> ไหนว่าป้าย stop อืม อย่านะเว้ย นี่ แล้วเราก็ต้องเลยไปอีกนิดนึงครับ มันจะเป็นทางดำแบบนี้เลย ไหนว่า ไหนว่า ฮึบหลบ ฮึบ พยายามหลบเต็มที่แล้วผม <laughs> นี่ไง อ่า คือรอบนี้มันไม่มีหิมะบดบังนะ ผมเลยแบบ ชิลหน่อย มองเห็นถนนครับ รถตำรวจ น่าค้นจัง อยู่นี่ปะ นี่ไง ไม่ใช่ อันนี้มันร้านกินข้าว อื อยู่ไหนวะ แต่ซอมบี้แม่งโคตรเยอะเลยอะ บอกว่าเยอะแต่มีแค่สองตัวนะตอนนี้ <laughs> แต่อาจจะขยับไปหน่อยจะเจออีกเยอะครับนี่ไงมีอีกห้าตัวละ นี่ปะ นี่ไงผมเจอแล้วกาลาดครับ เอาละ เจอกาลาดแล้วแต่อุ๊ย <laughs> generator แม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แต่ยังไม่ลงตอนนี้ครับ ซอมบี้วิ่งเยอะเกิน ถือปืนถือปืนถือปืน เอาล่ะ แล้วเราก็ตั้งป้อมครับ ยิง ยิงเฉพาะตัวที่วิ่งดีกว่าตัวไหนไม่วิ่งเดี๋ยวผมลงไปฟาดเอง เพราะว่ากระสุนแม่งโคตรจำกัดครับตอนนี้ ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆมาเลยมาเลยมาเลย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ยิงมีตัวนี้ นี่เลย ตัวเดินจัดการได้ครับ เราต้องเคลียร์ตัววิ่งอย่างเดียว เป้าหมายของผมคือตัววิ่งละ จำได้ว่ามึงวิ่ง <laughs> ไม่ได้กินกูหรอกนะ นี่เหยียบซ้ำให้ด้วย โอเค เคลียร์ละ น่าจะไม่มีตัววิ่งมาป่วนแล้วผมว่า แค่ใช้คำว่าน่าจะนะ ถ้ามีแค่ตัวเดินน่ะมาเลย ทำไมตัววิ่งมันต้องมาตอนที่ผมลงจากรถตลอดเลยนะไม่เข้าใจ มาดิ เฮ้ย เอาโดนกัด ไม่เอานะ แม่งเอ้ย โดนกัดยังไงเนี่ยดูดิ ถลอกเลือดไหล โอ้โห บ้าบ้าบ้าจริง ขึ้นรถก่อนเลย ตอนนี้ โดนกัดเฉยเลยอุตส่าห์เตรียมพร้อมไว้อย่างดี อืม ซอมบี้มีอะไรให้ผมบ้างไหม <laughs> ขอขอหน่อยเออจริงๆผมก็สับผ้าอย่างหนึ่งนะ ผมไม่ค่อยพก ผ้าติดตัวครับผ้าพันแผล ดีนะที่เป็นแบบแผลไม่ใหญ่มากครับ แผลถลอกแล้วก็เลือดไหลเฉยๆพอได้อยู่ มาเดี๋ยวเราเข้าไปในกาลาดดีกว่าครับ แม่นึกว่าจะฉลองโชว์ปีใหม่ซะละ <laughs> ตายโชว์ไง แม่ เอาล่ะ ในนี้น่าจะไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยกับผม ใช่ เพราะว่ามันเงียบมาก แต่สิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยกับผมก็คือ ไอ้โรงงานนรก <laughs> โรงงานนั้นน่ะผมว่าน่าจะเข้ายากอยู่ อาจจะต้องแวะไปดูสักนิดครับ ไม่เสียหลาย แล้วคือผมง่วงแล้วเหรอเนี่ย ง่วงไวมาก เดี๋ยวสิ ทำไมง่วงไวจังอ่ะ เป็นเพราะน้ำหนักน้อยเหรอ มันแค่เริ่มอ่อนล้า <laughs> บ้าน่ะเอ้ย เอ้า นี่ไง แบตเตอรี่ครับ เฮ้ย เจอแล้ว ในที่สุดก็เจอเครื่องชาร์จแล้วครับ เยี่ยม ดีนะตัดสินใจมาที่นี่ก่อน แม่แรงไม่เอาแล้ว ที่บ้านมีแล้วครับ อ่า อันนี้เอา เอาไว้ซ่อมเครื่องยนต์ครับ สปอร์ตทั่วไปไม่เอา เพราะว่ามันใส่กับสมรรถนะสูงไม่ได้ครับ อันนี้เก็บไปหน่อยแล้วกัน แล้วก็อ่านี่ หนังสือ <laughs> เอาเก็บสิพ่อ โอเค อันนี้ยางทั่วไป เอ้ย จี๊ปหรอ ข้างบนหัวรถจี๊ปหรอ แต่เรามีรถจี๊ปนี่ เอาไปหน่อยแล้วกัน เอาไปแต่ง <laughs> วิท่อไอเสีย เยี่ยมครับ ถือว่าคุ้มมาที่นี่ ได้ที่ชาร์จได้ถือว่าคุ้มแล้ว จริงๆ แล้วก็ของข้างในขอ น็อตเนี่ยผมว่าน่าจะเอาไปใช้กับการซ่อมรถนะ คิดว่าเพราะไม่ค่อยเห็นคราฟกับอะไรได้ โอเค แต่ของน้อยมากเลยอะ แต่ถือว่าโชคดีแล้วครับ ได้แบตเตอรี่มาด้วย เออผมว่าสักนิดแล้วกัน อันนี้ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้ววะ เขาอัปเดตแล้วเหรอ ทำไมมันดูดีจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย ช่างมัน ขอ ขอดูของข้างในหน่อย เผื่อของข้างในเขาดีนะ มีแบตเตอรี่ครับ อืม ของดีอยู่ เดี๋ยวค่อยมา เอารถมาพ่วงที่หลัง โอเค คือตอนนี้ได้ของที่ต้องการแล้ว โอ้ยใช่ คือผมมีค้อนปอน ผมลืมเอาค้อนปอนมา เพราะอะไร นี่ครับ ตรงนี้ปะ ซอยนี้ไหม ใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้ไปโรงงานนรก กลับเลย กลับกลับ นี่ไปทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เอามาเปิดนี่ครับ โกดัง โอ้โห ผมลืมได้เยี่ยงไร ไม่จริงน่ะ ขับไปดูซะหน่อย อยากเห็นสถานการณ์นิดนึง เออ จริงๆผมก็ไม่ต้องวนรถนี่หว่า <laughs> โอ้วนเฉยเลย ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเลยครับ ตั้งแต่เคลียร์มา โอ้โห เพิ่งสังเกต ต้นไม้ธรรมชาติเริ่มไม่นี่แล้วครับ กลืนกิน แล้วประตูนี้ยังไม่พังอีกเหรอ ใช่ไหม <laughs> ยังไม่พังเลย นี่ไง ซอมบี้ยังอยู่ข้างในอยู่เลย บ้าน่ะ ที่นี่ค่อนข้างคลีนแล้วครับ ข้างในนี้ผมก็เคลียร์ไปแล้วนะส่วนหนึ่ง แต่ มาเด็ เอาไหมอะ เฮ้ยแต่ผมง่วงนี่หว่า ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ ผมกลับไปดูคลิปตัวเองครับ <laughs> ผมลืมเก็บของ ซึ่งผม มองข้ามมันไปเฉยเลยห้องนึงครับ ห้องนี้เฮ้ยไม่ใช่ นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ นี่ของเพียบเลย คือผมไม่ได้เข้ามาดูครับ เออไหนๆก็แวะมาแล้วขอหน่อยแล้วกัน <laughs> แผ่นเด็กแผ่นเหล็กเพียบเลย อุ้ยโคตรดีที่แวะมา เอาไว้ซ่อมกระโปรงรถได้ครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ เออกลับไปที่รถก่อน เอาของไปเก็บ หวังว่าจะไม่มีซอมบี้มาป่วนนะ ซึ่งก็โดนกัดไปแล้วทีนึงนะ ดีที่มีชุดเอาไว้ครับ ชุดมันกันได้เยอะมากครับ ดูดิ อัตราส่วนที่ผมเปอร์เซ็นต์แบบกันกันโดนกัดเนี่ย ค่อนข้างดีมากนะ แต่ก็ ทำยังไงให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะต้องใช้พวกเหล็กมาใส่ชุด เอามาใส่ ใส่เสื้อเราอย่างเงี้ยนะ <laughs> น่าจะหนักหน้าดูผมว่า เอ้ย ห้องนี้ แหม เอ้ย ผิดห้อง พะโถ เออ เออไหนๆก็โล่งแล้วหยิบให้หมดเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องมานั่งเลือกครับ อ่า อันนี้เอาถุงปูนพัด เฮ้ย เอาไป เอาไปสักหน่อยก็ได้ เผื่อเราสามารถจะทำเป็นกำแพงปูนได้ <laughs> กำแพงปูน ในห้องนี้เคลียร์แล้วครับ ไม่มีอะไรที่ผมต้องกลับมาเอาแล้ว แต่เหลือแค่ โกดังครับ ที่ผมจะต้องกลับไปเอา ค้อนปอนมาทุบครับ เร็วเข้า เร็วเข้า โอเค แล้วก็ เอ้ย เออว่ะ ยังไม่ได้เช็คคันนี้เลย ขอเช็คหน่อย มีถังน้ำมัน มีประแจครับ ขอดูสภาพหน่อย มันดูดีมากเลยสภาพคันเนี้ย โอ้ ค่อนข้างดีนะ มีกุญแจไหม <laughs> อาจจะต้องต่อตรงไว้ก่อนนะ ผมว่า <laughs> ต่อตรงรอเลย เรียบร้อย ไปละ ต่อตรงรถเอาไว้ละ ค่อยมาเอาที่หลังครับ อย่างน้อยๆมีรถสแปร์ไว้เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะ จะเสียงลมมันโคตรแรงเลยอะ นี่เดือนสองนะเนี่ย พายุเหรอ เออว่ะ เกมนี้ไม่มีพายุด้วยนี่นา ถ้าเกิดมีพายุฝนมานี่ผมออกมาหาของไม่ได้เลย อุ๊ย ป้ายอะไรอะ เบคอนเหรอ ใช่ไหม มันคือเบคอนใช่ไหม <laughs> ดูดิ แหมนารุโตะนารุโตะ แหมเพลงนารุโตะมาเลยเนี่ย <laughs> แม่กลับบ้านดีกว่า ถ้ามี เอ็น พี ซี อยู่ด้วยผมน่าจะทำอะไรง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ <laughs> หรือยากขึ้นวะ แม่ รำคาญพวกซอมบี้วิ่งจังเลยอะ มันคือตัวที่แบบ ทำลายรถเรามากครับ ต้องเข้าป่า <laughs> ออฟโรด เฮ้ย คืออย่างน้อยๆถ้ามันเข้าข้างหน้าไม่ได้มันก็ชนข้างๆโอ้โห ดีนะที่ชิดทางนี้มา สงสัยต้องพ่อกำนันปืนโตหน่อยละมั้งลูกซองเนี่ย เข้าบ้านดีกว่า อ่า ปิดบ้าน อ่า รู้สึกฟินซะเหลือเกินมีบ้านให้กลับครับ อ่า แต่ดูสภาพรถสิแต่ดูจากสายตาเปล่าๆแล้วหน้ารถน่าจะยับยุยี่หน้าดูครับ ไม่ได้ปิด กระโปรงหน้าด้วย นี่ไงจริงด้วย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับ กระโปรงหน้า แต่มันซ่อมด้วยแผ่นเหล็กได้ครับ เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ เฮ้ยมันซ่อมได้แล้วนี่หว่าแค่ผมขาดน็อต ใช้น็อต แปดดอกเหรอ ผมน่าจะเก็บมาปะ ผมมีอยู่ห้าดอกนี่หว่า เออช่างมันเราเก็บของก่อนดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการใช้ไอ้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่มันทำยังไงนะ มันต้องวางครับ <laughs> แน่นอนแหละมันต้องวางจะยืนชาร์จก็ไม่ได้เดี๋ยวช็อตตายห่า แล้วไงต่อ ก็อ่ะหยิบแบต มาสักลูก เรายังไง เอ้า อ๋อ อ๋อนี่ไง จริงๆผมก็ไม่ต้องหยิบนี่หว่า หรือต้องหยิบ ไม่รู้เว้ยลองลอง ลองวางก่อน <laughs> อ่ะลองวางก่อน ไหน ดูซิ เอ้าอ๋อต้อง โอเค ต้องหยิบแบตเตอรี่เข้าตัวครับ แล้วก็ไปคลิกขวาเพื่อใช้ อ่ะเชื่อม ฮึบ อ่าแค่นี้เหรอ อ๋อแค่นี้จริงๆดิ อ๋อต้องเปิดด้วยครับ อ๋อ เสียงอย่างไก่นี่เลยตู้เย็นเลยอะ มันใช้เวลานานไหมเนี่ย ในการชาร์จ เฮ้ย ต้องลองดูนะ อาจจะต้องปล่อยสักคืนนึง มันจะไม่ระเบิดใช่ไหมถ้าปล่อยไว้คืนนึงอะ <laughs> อย่านะเว้ย อ่า เจ็ดโมงสิบนาทีครับ แหม ถ้านอนต่ออีกนิดนึงนาฬิกาก็ปลุกแล้ว จะได้เปิดสวยๆหน่อย ไหนดูซิ เป็นยังไงบ้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่ระเบิดด้วย <laughs> ดูว่าจะระเบิด แล้วก็เราหยิบได้เลยโดยตรงไหม ใช่ปะ เราหยิบได้เลยโดยโดยตรงเลยครับ นึกว่าจะต้องแบบถอดนู่นถอดนี่ไม่เลย อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ไปเก็บตรงไหนมาเนี่ย อ่า เอาเขาเอาเอาไว้ที่เดิม อุตส่าห์จัดเอาไว้ เอ้า อ๋ออยู่นี่ บ้าเอ้ย อ่า ไว้ที่เดิม ไว้ที่เดิม เราต้องกดยังไงต่ออ่ะ อยากได้ของคืนครับ อ๋อ นี่ไงถอดแบตเตอรี่ครับ นาฬิกาปลุกพอดีเลยตกใจหมดเลย อ๋อ ใช้อย่างนี้เหรอ อ่า เรามีแบตสำรองมาเพิ่มอีกอันแล้วครับ โคตรดีเลย แม่แล้วก็วางไว้ที่เดิม เพราะมันสวยงามดีผมชอบ แต่ผมอาจจะต้องจัดบ้านใหม่แล้วก็ ตรงนี้อาจจะหายไปครับ อาจจะไว้ไว้ข้างนอกนะ สอนไอ้สี่อันเนี้ย เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรแล้ว อาจจะคราฟอะไรให้มันเก็บของได้มากกว่านี้นะ เพราะว่าของที่ผมเอามายัดยัดอยู่เนี่ยมันมันเริ่มเต็มแล้วครับ <laughs> มัน มันไม่พอใช้นะนะ พื้นที่มันน้อยเหลือเกิน ส่วนอันเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ไอ้นี่ไอ้หัวเชื่อมครับ ถ้าเกิดผมได้โอ๊ยข้างในนั้นมันมีอะไรอ่ะ อ๋อขวดขวดตรงนี้ครับ ขวดตรงนี้ คือถ้ามีหัวเชื่อมเนี่ย ผมจะงัดไอ้ตรงนี้ออกนะ แต่ผมไม่มีอ่ะ แล้วก็ผมก็ยังไม่ได้เรียนรู้การใช้ไอ้การเชื่อมด้วยนะ ด้วยนะ คือถ้าเอาห้องนี้ออกได้เนี่ยจะดีมาก ผมอาจจะทำเป็นห้องเก็บของอีกห้องนึงนะ แต่มันยังทำอะไรไม่ได้ ยังเป็นคุกอยู่เหมือนเดิมเลย แม่งเอ้ย <laughs> แล้วตรงเนี้ยผมจะเอาออกเหมือนกันครับ แล้วผมจะไปเอาเครื่องซักผ้ามาไว้ในบ้านครับ อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องไปซักเองอะให้เครื่องมันซักให้ แม่มีไฟฟ้าใช้แล้วไง ไอ้ปั๊มน้ำมันเราก็ยึดไว้แล้ว สบายครับ มีอย่างเดียวที่ไม่สบายเลยอะคืออาหารครับ มันเริ่มร่อยหรอไปเรื่อยๆ กับจำนวนซอมบี้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ผมรู้สึกว่าซอมบี้มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมว่าจะได้หลายรอบแล้ว รอบนี้เอาซะหน่อยดีกว่า พ่อตาปืนโต <laughs> มา ขอซะหน่อยเถอะ นี่แหละ เอาไปยิงเลย เรามันเหลือไว้อีกกล่องนึง เฮ้ยนี่มันใช่ลูกซองใช่ไหม ต้องใช่ดิ เอ้ย แหมฟังเสียง อ้าว พ่อตาปืนโต เอาซะหน่อย อ่ะ เหมือนในพวกพวกหนัง พูดเสร็จก็ต้อง <laughs> ต้องชัก ต้องชัก <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าปืนลูกซองมันยิงบนรถได้หรือเปล่า แต่ลูกซองมันค่อนข้างที่จะยิงระยะใกล้มาก โอ้โหเกือบชน มัวแต่จะลองยิง เฮ้ย โอ้ได้ดิ อย่างนี้ก็ได้ดิ นี่ไงพ่อตาปืนโต โอ้โห มาดิ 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 พ่อตาปืนโตครับ โอ้แต่ยิงในรถแบบนี้หูไม่ดับหรอวะเนี่ย โอ้แต่ถ้ารถไม่หยุดนิ่งคือแบบ มันยิงยิงมันยิงมันเล็งไม่ได้เลยครับ ไหนไหนเราต้องหาจังหวะต้องหาจังหวะ นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โป้งเขาให้โป้งเขาให้มาดิ อืม พ่อตาปืนโต ไหนซอมบี้เยอะไม่ใช่เหรอเราอ่ะฮะ มาลดจำนวนหน่อยดิ คือตอนนี้ผมโคตรระวังอ่ะ โอ้ตกใจนึกว่ารถดับ <laughs> ตกใจหมดเลย พ่อตาปืนโตมาแล้ว เฮ้ย อย่านะ อย่าหยุดรถเด็ดขาดอย่าหยุดรถเด็ดขาด โป้งเขาให้โอ้โห ลืมไปว่าคันนี้กำลังมันไม่ดี <laughs> เออต้องต้องตั้งป้อมตั้งป้อมตั้งป้อม ฮึบ ไปลูกหมด ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ผมเอารถมาทำลายเล่นอีกแล้วเหรอเนี่ย อ่ะรีบ reload โอเค เดี๋ยวนะ เล่นเอามาแล้วตอนเนี้ย โป้งเขาให้ ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกรถไม่ดับ ไม่ได้กินหรอกรถไม่ดับ โอ้แต่รถกระพริบแล้วอะ ผมผมผมว่า น่าจะยิงอีกสักสักลูกแล้วก็กลับดีกว่า <laughs> ยิงอีกสักลูกแล้วค่อยกลับ กลัวรถพัง <laughs> ฮึบ วอคัตเตโคย มาเด้ ฮึบเร็วเข้า เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า reload อ่า เราไม่ต้องรีบ reload ขนาดนั้นค่อยๆ reload อ่า <laughs> มา มาเลยเดี๋ยวไปตั้งป้อมก่อน เล่นเอามาแล้วทีนี้ นั่นแน่ เฮ้ย ทำอะไรกันอะ โอ้ยไม่ได้อะมุมไม่ได้เอากระจกหน้าออกดีไหม ผมแม่งวิ่งอย่างไอ้นี่เลยอะวอวอซีเลย หิวโหยขนาดนั้นเลย ไหนขอดูหน่อยดิ จะเก่งขนาดกันขนาดไหนกันเชียววะอ่ะ อืม ทำไมเรายิงไม่แม่น <laughs> ทำไมเรายิงไม่แม่น ขอใหม่ นี่ไง กะเล่นมันเอามัน สภาพเราเริ่มเริ่มเละแล้วเริ่มเละแล้ว <laughs> เริ่มเละแล้ว วนวน โป้งเข้าให้ดิ มาเด้มาเด้ เล่นเอามันแล้วทีเนี้ย โหแม่งแห่กันมาเพียบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งลำตั้งลำ ฮึบตั้งลำเฮ้ยลูกหมดโอเคลูกหมดแล้วเรากลับบ้านครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเราไปดูรถสภาพรถกัน <laughs> เฮ้ยถึงบ้านแล้ว เข้าบ้านกันดีกว่า <laughs> พ่อตาปืนโต <laughs> แหม่แม่งมันจริงๆเลยแต่เสียดายก็คือผมยิงไม่แม่นน่ะตัวละครผมอะ ถ้ายิงแม่นกว่านี้น่าจะเคลียร์ได้ง่ายกว่านี้นะ แอบเสียดายนิดนึง <laughs> แต่ก็ ยิงไปได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเท่าที่ดูๆแล้วเมื่อกี้ ค่อนข้างน้อยเลย ไหนขอดูสภาพรถหน่อยดิ โอ้จะยับเยินเลยอะ <laughs> ฝากระโปรงหน้าไปเลยครับโอ้แล้วท้ายรถกำลังจะพัง โอ้ยไม่นะ โอ้โห คือรถมันพังง่ายมากอะ พังง่ายเกิน ฮะเฮ้ย เอาล่ะ บ้านโดนซอมบี้บุกครับ ไม่ได้การแล้ว อันตราย เฮ้ยห้ามใช้พ่อตาปืนโตเด็ดขาด เดี๋ยวมันจะแห่มาที่นี่เอา แต่วะ มันทำลายตรงไหนอะ อ๋อกำแพงเหรอ มานี่เลยมานี่เลยออกมาออกมานี่ <laughs> สนใจจะ เอาไม่ไรอ่ะเหรอ <laughs> สนใจจะ training ground กับผมหน่อยไหมครับคุณซอมบี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วออกกำลังกายสักนิดฮะ จะได้แข็งแรงนะ มาเร็วมาเร็ว step ที่หนึ่งนะครับข้ามรั้ว ที่สองก็ข้ามรั้วเหมือนกันครับ อ่า ล้มซะแล้ว เร็วเข้า ปึ๊บ เอ้า เอาเร็วเข้าครับ อ่ะเราต้องข้ามกำแพงครับไหนดูซิข้ามมาได้ไหม อ้าวอ้าว มันผิดกฎแล้วนะ คุณทำผิดกฎรู้ไหมเนี่ย คุณต้องข้ามกำแพงมาสิ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขายังไม่ไม่เซียนพอครับ อ่ะต่อไปนี่ครับข้ามนั่นแหละ อีกอันนึงมาเร็ว เร็วเข้า <laughs> อ้าว เก่งครับเก่งอีกนิดนึงครับใกล้ถึงแล้วเร็ว ต่อไปก็เป็นการโดดข้ามหน้าต่างนะครับ ฮึบ อ่ะ เร็วเข้าครับคุณซอมบี้ใกล้ถึงเส้นเส้นชัยแล้ว อันสุดท้ายคือปีนข้าม กำแพงเหมือนเดิมนะครับทำได้หรือเปล่า <laughs> คุณทำผิดกฎรู้ไหม รู้ไหมคนทำผิดกฎจะโดนอะไร โดนขวานไงล่ะ <laughs> โคตรเสียเวลาเลยทำอะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าครับผมขอตัดคลิปไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ชึบ ชึบอ่าบ๊ายบาย